ครับ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอภิชยาเอื้อสุนทรวัฒนาครับจากบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็ได้บอกเคล็ดลับดีๆให้กับน้องๆรู้แล้วนะคะว่าเราจะหามุมที่ใช่ของตัวเองได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ โจทย์ก็คือ พี่อยากให้น้องๆนะคะ หามุมของตัวเองด้วยการให้น้องถ่ายรูปตัวเองค่ะ
เอาละครับ พวกคุณต้องถ่ายรูปเซลฟี่ของตัวเองโดยใช้ Samsung Galaxy Note ห้า นะครับมีเวลาหนึ่งนาทีถ่ายกี่รูปก็ได้ แต่เลือกรูปที่สวยที่สุดของพวกคุณมานะครับ
เวลาหนึ่งนาทีคือหนูเป็นคนไม่ถ่ายเซลฟี่หนึ่งนาทีมัน impossible หนูต้องถ่ายแบบว่า จะพูดว่าอะไรดีพูดว่าครึ่งชั่วโมงก็เยอะไปอะสิบห้านาที
หันทั้งทุกทุกด้านเลยค่ะหันขวาซ้ายตรงหันหมดค่ะ
ตอนเซลฟี่ก็สนุกค่ะ โบกแล้วก็อ่ะ อ่ะ
สิบวิสุดท้ายครับ
หาแสงด้วยหาแสงด้วยนะคะอย่าลืมแสงเป็นสิ่งสำคัญ
ก็เห็นทุกคนแบบโอเคเซลฟี่เซลฟี่สักพักหันมาพี่จีค่ะลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็แบบแชะแชะแชะ คือแสงข้างล่างช่วยอะไร
ทุ่มเทมากทุ่มเทเกินไปป้า
ห้า
จะแต่งแอป
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
เอ๊หมดแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าบ้าใช่ไหมคะที่แบบเอ้ยลงไปนั่งที่พื้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่แปลกเพื่อนหนูทุกคนก็บอกว่าหนูบ้า
คนที่พี่เลือกนะคะให้เป็นผู้ชนะในวันนี้ก็คือ ก็คือน้องจีค่ะ
ที่ชนะ master class ในวันนี้ใช่ไหมคะรู้สึก happy ดีใจอ่ะบอกไม่ถูก
ทีมใครเหรออ๋อทีมเราทีม บี นะคะ <laughs> ดีใจมากค่ะน้องเป็นทีมเราและเป็นการสอน master class ครั้งแรกของเราแต่ทีมเราได้ ใครจะว่าบีว่าลำเอียงนะคะบีก็ไม่สนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่รู้กันคือลูกค้าเป็นคนเลือกนะคะไม่ใช่บี
ทีมลูกเกดเย้
เราได้เป็น beauty shot ค่ะ
Beauty shot
เขาเป็นสัตว์
อย่าลืมนะ กรรมการคือพี่ฟอร์ดหนังสือ Vogue เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูอินเตอร์แล้วช่างภาพคือพี่จอร์ดพี่จอร์ดเนี่ยเขาแบบออกแนว art art สวยๆ clean clean
ถ้าเป็น beauty shot แล้วพี่อยากให้มันเซ็กซี่น่าดึงดูดให้เราน่าค้นหาด้วยถึงแม้ว่าเราจะได้สัตว์อะไรก็ตามให้เราคิดว่าฉันคือนางพญาถ้าจระเข้เหรอถ้ามันตัวเล็กแค่นี้อาจจะอยู่ที่ไหล่ก็ได้
อาจจะอยู่ที่ไหล่หนูว่าอยากจะอย่างเงี้ยแล้วก็มอง
หรือถ้าในเซตมันไม่จำเป็นต้องยืนหนูนั่งเลย นั่งนั่งอย่างนี้เลยนั่งเปิดตัวให้มันเกาะตรงนี้ก็ได้แล้วก็โพสใช้มือไปเลย อาจจะจับมันด้วยซ้ำอะไรประมาณเนี้ย inner นะอย่าลืมนางพญานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีสัตว์อะไรบ้างพูดซิมีสัตว์อะไรบ้าง
อีกัวน่า
งูจระเข้
กระต่าย
กระต่าย
แมงมุมอีกัวน่า
อีกัวน่าอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
คิดยัง
คิดแล้วค่ะ
คิดแล้วนะหนูอะจระเข้ตัวเล็กแค่ไหน
เนี่ยค่ะประมาณนี้ความยาวประมาณนี้เอง
เขายาวประมาณนี้
ใช่ใช่ประมาณนั้น
งูเหรอ
ไม่ไม่หนู
งูเป็น group shot ค่ะ
งูเป็น group shot ใหญ่แค่ไหน
มากค่ะมากค่ะหนาหนา
อ้วนเท่านี้ทำ group shot ก่อน group shot ก็คิดไว้สองสามท่าสองสาม position เพื่อที่ว่าอ่ะถ้าอันนี้ไม่ work เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละ เปลี่ยนเป็นอีกอันนึง อันนี้นะอันนี้เราเราโอเคแล้วนะแต่ว่าน้องอาจจะต่างระดับนิดนึงคือเพราะเราอยู่บนเข่าเราย่อไม่ได้เหมือนเข่าใช่ป่ะน้องต้องอ้าเพื่อเพื่อให้มันลงมานิดนึงเพื่อมันจะได้เป็นอย่างนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ beauty shot คือ ผิวหน้าเราหน้าเราตาเราเพราะทั้งหมดเขาไม่เห็นอะไรเลย เขาเห็นแต่ตา
ฝั่งนี้ได้ไหมคะแบบนี้ตรงข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ไปเอาหัวไปฝั่งนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เจ๊จับสองมือจับสองมือ
ถ่ายเป็นคนแรกหนูตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็กลัวมากเลยค่ะหนูกลัวจิ้งจกจระเข้ไอตัวเงินตัวทองคล้ายๆอีกัวน่านะคะตอนมองหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
เจ๊เย็นเจ๊ต้องเอามือมือข้างขวาไปไว้ข้างหน้า แล้วก็ยกมั่นใจแล้วถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
เอา beauty shot คือมันจะเป็นเฟรมมันแค่นี้
ใช่เฟรมมันแค่นี้แล้วเขาคือเขาเขาแสดงความกลัวไม่ได้เลยมันจะฟ้อง
สัตว์มันก็จะเกาะ
ใช่นี่คือความท้าทายของโจทย์นี้
สวย
คอลูกลูกสาวคออย่าหน้าแข็ง
ทีมคริสนะคะเมื่อบอกว่าเจสซี่อ่ะอาจจะน่ากลัวแต่การชนะมันไม่ได้แค่คนเดียวไงอย่าลืมนะ
กระต่ายค่ะกระต่ายค่ะโอ้โอ้ไม่เอาไม่ดิ้นลูกพูดตรงๆหนูไม่ตื่นเต้นแต่เริ่มตื่นเต้นตอนที่แบบว่าเขาเรียก control สัตว์เริ่มยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะไปเรื่อยๆ เอากระต่ายไปซอกคอสิ
ลองลูบหัวมันไหมลองลูบหัวมันปะ
โอ้ยกระต่ายเหมือนจะตาย คือบอกเขาตั้งแต่ข้างในอยู่แล้วว่าวิธีถือกระต่ายที่ถูกต้องอ่ะ คืออย่าไปตรงนี้เขา กระต่ายจริงๆเขาถือไม่ตรงคอก็ตรงหู
แต่มันก็เอาเอา control จริงๆนะพ่อหนูแบบหยิบกระต่ายมาเขาขวัญตะกุยตะกายใหญ่เลยแล้วก็แบบอึใส่หนู
น้องมองจระเข้สิหนูจะถืออะไรหนูก็มองสิ่งนั้นสิคะมองหน้าพี่ทำไม
อยากเปลี่ยนนี่ก็คือไม่ได้เลือกเองคือถ้าได้สัมผัสก่อนก็ คงจะแบบบายแล้วอันเนี้ย
ไม่น้องใกล้อีก
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาใกล้อีก หน้าอย่าเกรงค่ะหน้าอย่าเกรงเอาช้าๆเอามาใกล้ๆหน้าช้าอีกช้าอีกเอามาใกล้อีก นิดเดียวน้องนิดเดียวหัน rotate นิดนึงให้พี่จอนเห็นเออให้เห็นจระเข้หน้าด้วย เอามาใกล้อีก
อุ้ย ท้องแตกเปล่า
โอเคไหมพี่คริสถ้าเมื่อกี้โอเคเปลี่ยนเลย
ลูกน้ำไม่ฟัง mentor หัวมันไม่รับอะไรอ่ะเขาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในโลกของตัวเองแล้วไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นเลย อันนั้นก็คือผิด
งั้นที่ไหล่เลยได้ไหมคะ ข้างนี้ พี่คะข้างวางตรงนี้
ไหล่ได้ไหมคะ
ค่ะไม่เอาไหล่เอาหน้าเอาหน้าค่ะ
mentor เกตครับ
ค่ะ
รอห้านาทีก่อนนะครับ
ไม่ได้พูดนี่คะเขาบอกห้ามพูด
โอเคเอามองกล้องขมวดคิ้ว ตรงคางหน่อยปล่อยคางหน่อย
mentor ครับห้ามขยับปากครับแต่ทำท่าได้
เขาได้ยัง
เชิญครับ พูดเต็มที่เลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คริสบอกเลยนะตั้งแต่คริสอยู่ในวงการนี้มาคริสไม่เคยเล่นสกปรกเลย
พี่ผิดกติกาตรงไหนเหรอ
ห้ามลุกก่อนห้านาทีคริสไม่ลุกไม่พูด
ตอนที่เขา brief พี่ก็ถามแล้วนะว่าห้านาทีแรกเนี่ยห้ามใช้เสียงใช่ไหมเขาบอกใช่เขาแค่บอกว่าเรายังเข้าไปที่หน้าเซตไม่ได้แล้วห้ามพูดกับเด็กห้านาทีแรกเนี่ยพี่ผิดตรงไหนล่ะคะคุณน้อง
คริสเองมั้งที่ผิดที่ทำตามกฎทุกอย่างเลย
ถ้าน้องไม่ทำการบ้านเองก็ช่วยไม่ได้อย่ามาโทษคนที่ทำการบ้านค่ะ
นี่มันไปแล้ว ช่างมันปล่อยมัน
ช่างมันปล่อยมันไป
พี่บีไม่ไหวแล้วพี่บีไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อย หนูไปแอบหลังเพื่อนทำไม
มันมันไม่ได้เพราะมันโดนไอ้นี่มันโดนไอ้นี่ กดอยู่ไงไอ้งูอ่ะ
พี่จีนี่มันหนักมันหนัก
เฮ้ยมันรัดพี่ก่อนมันรัดคอน้องมันรัดคอน้อง มันรัดคอน้องมันรัดคอน้อง
โอ้ ขนลุกไปหมดเลยอ่ะ อ๋อชีออกมาไม่ได้
ชีออกมาชีกำลังโดนไอ้นี่อยู่
ชีโดนออกมางูเข้าไปข้างหลัง
โอ้โหนี่แค่ challenge อันแคมเปญอันแรกนะก็ยาก
ยากมาก
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดฝันเห็นงูรัดแสดงว่าแบบจะเจอเนื้อคู่ใช่ป่ะนี่งูรัดเลยจ้ะรัดแบบอย่างเงี้ยเลย แสดงว่าหนูใกล้จะเจอแล้วหนูว่าหนูจะเจอพรุ่งนี้แน่เลยเนื้อคู่หนูต้องตัวใหญ่หรือเงี้ยหรือไม่ก็แบบต้องแบบ รวยอะกระเป๋าหนักเกี่ยวปะ
ไปไหนเราหันไปทางนั้น
เขากัดนิดนึง สวยสวยมากสวยมาก
สวย
ปล่อยเขาปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลยปล่อยเขา
ลืมตาโฟกัสช่างมัน
หลับตาได้หลับตาได้ อีกมือหนึ่งลงอีกมือหนึ่งลงหลับตาไปหลับ
ขอโทษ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  โอเคโอเคสวยสวย
โอ้นานนาน
ขอพัดลมด้วยค่ะขอพัดลมขอพัดลมหายไปไหนพัดลมหายไป
มีพัดลมด้วยอ่ะ
เปลี่ยนมุมหน้าบ้าง
เปลี่ยนมุมหน้าบ้าง
เอามืออีกมือหนึ่งยกมาอย่างนี้ยกมาอย่างนี้อ่า action
น้องสองคนรู้ไหมคะ ว่าห้องนี้ คือห้องอะไร
ห้องคัดออกค่ะ
ใช่ค่ะ ห้องห้องนี้เป็นห้องที่ ใครคนหนึ่งที่จะไม่ใช่ The Face Thailand เพราะฉะนั้นพี่ถึงอยากรู้เหตุผลว่า ทำไม mentor ของแต่ละคน ถึงส่งน้องมาอยู่ในห้องนี้
เมื่อวานนี้น้ำทำได้ไม่ดีค่ะเพราะว่าน้ำกลัวจระเข้มากก็เลยทำให้น้ำเป็นจุดอ่อนของทีมทำให้ทีม มีภาพเดี่ยวที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้เห็นรูปจระเข้เลย
ไม่เคยเห็นสัตว์เลยใช่ไหมคะว่าจระเข้ตัวใหญ่แค่ไหนก่อนถ่ายทำ
น้ำมองไม่เห็นค่ะมองไม่เห็นจระเข้น้ำสายตาสั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในนั้นมีแมงมุมกับจระเข้
เดี๋ยวก่อนน้องบอกว่าสายตาสั้นน้องไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์สำหรับสายตาสั้นทำไมไม่ใส่คะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ คือน้ำไม่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วอะค่ะ
น้ำคะพี่จะบอกว่า น้ำเป็นนางแบบ
ค่ะ
การที่น้ำสายตาสั้น น้ำควรจะไปหาทางออกให้กับตัวเอง ไปทำเลสิก หรือไม่ก็ใส่คอนแทคเลนส์
ค่ะ
ที่มันจะช่วยให้เราถ่ายทำได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฉากคืออะไร
น้ำค่ะน้ำกลัวมาก
จระเข้ ตกลงไปไม่พี่จะบอกว่าสัตว์ตกลงไปแล้วถ้ามันตายล่ะคะ น้องเห็นไหมว่าทุกคน เขาตกใจ นั่นคือหน้าที่ของเราหรือเปล่าเราเป็นนางแบบเราต้องเตรียมพร้อม ส่วนตีย่า บอกมาซิว่า mentor ส่งเธอมาทำไม
เมื่อวานหนูยังทำไม่เต็มที่ค่ะทำทำไม่ดีทำให้กลุ่มด้อย แล้วก็เมื่อวานหนูตื่นเต้นมากเป็นแคมเปญที่หนูแข่งครั้งแรกค่ะ หนูแค่
น้องบอกว่าทำไม่เต็มที่ mentor เลยส่งมาใช่ไหมคะ
หนูยังทำไม่ดีที่สุดค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ แน่นอนทุกคนก็จะบอกว่าทำเต็มที่ การที่จะทำอาชีพตรงนี้ มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะทำเต็มที่ พูดอย่างเดียวไม่ได้ การกระทำมันต้องออกมาและทำให้เห็นจริงๆเมื่อวานพี่ไม่ได้เห็นถึงความพยายามของน้อง พี่ไม่เห็นว่าน้องทำการบ้านมาพอ ในการแข่งขัน น้องโชคดีกว่าเขาน้องได้กระต่ายไม่น่ากลัวเลย แต่น้องก็ทำได้ไม่ดีเมื่อเทียบกับเขาเขาได้จระเข้ พี่บอกตรงๆพี่อยู่ห้องเนี้ย พี่ก็ไม่อยากจะคัดใครออกเลยแต่พี่เห็น ว่าใคร น่าจะพยายามได้มากกว่านี้ ใครที่เข้าไปในรอบนี้ พี่อยากเห็นพัฒนาตรงนั้นจริงๆทำให้เต็มที่นะคะ พี่คาดหวัง น้องลูกน้ำคะ พี่เสียใจด้วยค่ะ น้องไม่ใช่ The Face Thailand
พลิกผันมากเลยพี่ตอนแรกว่าเตรียมไปแบบจะพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบรีฟกันมาหมดแล้วในห้องทีมคริส แล้วพอออกมาก็แบบรู้สึกว่า <laughs> ยังไม่ได้พูดในสิ่งที่ตั้งใจจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าที่คัดลูกน้ำออก น้องบอกว่า น้องสายตาสั้น จึงทำให้น้องไม่สามารถโฟกัส และไม่เห็นอะไรเลยเวลาทำงาน
ไม่หรอกจริงๆเขากลัวการแก้ตัวของเขาเนี่ยฟังไม่ขึ้นอ่ะ
หนูบอกแล้วว่าไม่ให้โทษคนอื่นอะ
Common sense อะมันต้องมีคุณถ่ายแบบแต่คุณไม่มีความรับผิดชอบในตัวเอง ทำให้ สัตว์ต้องตกลงมา ถ้ามันตายในเซตอะ น้องจะรู้สึกบาปกว่านี้อีกเพราะน้องไม่เตรียมพร้อมจริงๆ
ทุกอย่างเป็น fair game หมดบีขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
พี่ลูกเกดไปขอบคุณไป thank you พี่วี ไม่จำเป็นป่ะ
ครั้งต่อไปมันก็จะง่ายขึ้น แต่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ แต่มันก็จะง่ายขึ้นนี่มันเป็นครั้งแรกนะ ไปค่ะสาวๆ